ดอกเตอร์ตฤณถอดรหัส เบียร์เดอะวอยซ์ไลฟ์อาบน้ำ ฟังแล้ว get เลย ดอกเตอร์ตฤณหอหีบทัณฑฆาตถอดรหัส เบียร์เดอะวอยซ์ไลฟ์อาบน้ำ เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาแบบนี้ เกิดกระแสการวิเคราะห์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์เมื่อดอกเตอร์ตฤณโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรได้ออกมาให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมการไลฟ์สดในลักษณะส่วนตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกนำมาเชื่อมโยงกับกรณีของนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์ที่เคยตกเป็นประเด็นร้อนแรงจากไลฟ์สดขณะอาบน้ำ รายงานข่าวระบุว่าดอกเตอร์ตฤณได้วิเคราะห์ถึงปัจจัยทางจิตวิทยาและสังคมที่อาจเป็นเบื้องหลังพฤติกรรมดังกล่าวโดยได้สรุปเป็นห้าลักษณะร่วมที่อาจพบในบุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ หนึ่ง บุคลิกภาพแบบหลงตัวเอง มีความต้องการอย่างมากที่จะเป็นจุดสนใจและได้รับการชื่นชมจากผู้อื่นรวมถึงการใช้รูปร่างหน้าตาเป็นเครื่องมือในการได้รับการยอมรับและประเมินคุณค่าตนเองจากยอดไลค์และคอมเมนต์ สอง บุคลิกภาพแบบแสดงออกแรงมีความโน้มเอียงที่จะเรียกร้องความสนใจอย่างสุดโต่งแสดงอารมณ์แปรปรวนเร็วและอาจใช้ภาพลักษณ์ทางเพศเพื่อควบคุมหรือมีอิทธิพลต่อผู้อื่น สาม การขาดขอบเขตระหว่างพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่สาธารณะ ซึ่งอาจสะท้อนถึงพัฒนาการทางจิตใจที่ไม่สมบูรณ์หรือการไม่เห็นคุณค่าของความเป็นส่วนตัว สี่ แรงจูงใจทางเศรษฐกิจหรือสื่อสังคมในบางกรณีอาจมีแรงจูงใจจากรายได้หรือยอดผู้ติดตามโดยมองว่าการใช้ร่างกายเป็นทุนทางสังคม ห้า ทัศนคติแบบเสรีทางร่างกาย บางคนอาจเชื่อว่าการแสดงออกเช่นนี้คือสิทธิและอิสระในการแสดงออกของร่างกาย ซึ่งอาจต้องวิเคราะห์รวมกับเจตนาเชิงอุดมการณ์ ดอกเตอร์ตฤณยังได้เตือนถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากพฤติกรรมดังกล่าว เช่นการถูกคุกคามทางเพศ การถูกบูลลี่ หรือการถูกนำรูปไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมรวมถึงอาจสะท้อนถึงความขัดแย้งภายในจิตใจหรือความเหงา การวิเคราะห์ของดอกเตอร์ตฤณในครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ต ซึ่งต่างก็นำมาพิจารณาและเชื่อมโยงกับกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์เพื่อทำความเข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังพฤติกรรมที่เคยเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมออนไลน์